อดีตแก้ไขไม่ได้ อดีตมันส่งผลมาปัจจุบัน ในปัจจุบันเรากำลังทำอนาคตใหม่ ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้อง อนาคตเราก็จะดี คนเราเกิดมาทุกคน ใช้หนี้กรรมทั้งนั้น หนี้บุญหนี้บาป เราทำบุญมาดีเราก็มีความอุดมสมบูรณ์สะดวกสบาย แต่ถ้าเราทำผิดคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี อนาคตไม่ดีรอเราแน่นอน นั่นคือความทุกข์มีอุปสรรคในชีวิต ถ้าเราทำบาปมา เราก็ทุกข์ยากลำบาก ฝึกให้ได้ทุกวัน สบาย การมีเงินทองเยอะๆไม่ใช่สบาย การมีจิตใจไม่มีกิเลสสบายกว่า มีทรัพย์มันก็เป็นเครื่องอำนวยความสะดวก แต่ถ้ามีแล้วเอาไปทำทางที่ผิด มันก็อาจจะทำให้เราเกิดความทุกข์ได้มากเหมือนกัน